เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มารีวิว skin Tel'Annas ของ Valor Pass อันใหม่นะครับ ซึ่งผมเล่น jungle ด้วยนะ และฝั่งผมครับมีฉี มีแวน มีลาวิล มีรัส <laughs> ซึ่งเป็นฮีโร่ที่แบบแม่งโคตรมั่วเลยครับผม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามฮีโร่ครบทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปลาหมึกเอาเลเวล2มาด้วยว่ะ มาเดี๋ยวเกมนี้มาดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
มาแล้วนะครับ โอ้โห skin สวยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดาบฟาร์มแทนดาบดูดเลือดก่อน
5 seconds.
ของฟาร์มแทนดาบดูดเลือดนะครับ โอเค มาครับผม ช่วยตีทีเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวปลาหมึกมันจะมา punish แน่ๆครับ เพราะเขาเอาเลเวล2มา ช่วยทีครับ
Is right.
ฉี มึงมาช่วยกูหน่อยเถอะ ฉี ลาดมาช่วยหน่อย อ๋อ ลาดมาครับ โอ้โห แม่งฉี นี่ไงมาแน่นอน เอาดิ เข้ามาเราก็ยิงก่อนเลย อ๋อ ผมเอา rune คีแรง 20% มานะครับ เกมนี้ เฮ้ย สังเกตดีๆ skin Valor Pass นี้สวยนะ ยิงแล้วเป็นแบบเป็นขนนกสีดำด้วยนะครับ ยังจะมาอีกเหรอ เอาไป นี่ มา เราก็เลเวลต่อนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่า ไอ้ปลาหมึกอะเอา punish มานี่ ยังไงต้องมีเพื่อนช่วยตีนะครับ ถ้าไม่โดนเนี่ย เอ้ย ถ้าไม่มีคนช่วยตีเนี่ย ผมบอกเลยว่าเล่นยาก ส่วนท่าหนึ่งก็สวยดีนะ ดูเหมือนแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าความพลิ้วไหวนะครับผม เพราะว่าเรายิงออกไปปุ๊บเนี่ยมีขนนกสีดำตรงศัตรูด้วยนะ ส่วนท่าสองก็สวยนะครับ นี่ไง เอาดิ มาอีกเหรอ ยังจะมาเอา <laughs> เอาตายแล้วน่ะ ตายแล้วน่ะ <laughs> มาแต่แบบว่าไม่มีคนมาช่วยไงปลาหมึก จะมาเวทแต่ไม่มีคนช่วยนะครับ เดี๋ยวเราผมออกดาบฟาร์มขั้นหนึ่งไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะออกเป็นดาบคีเลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องการดาบคีเร็วที่สุดอะเพราะว่าผมใส่ rune คีแรงมาไง
An ally has been defeated.
แต่ครับด้านบนเละเทะหมดแล้ว มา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 เทวนัทเทวนัทเทวนัทยิง ulti อุ้ย ulti สวย อีกทีนึง โอ้โห
Been defeated.
ผมแม่งยังไม่ได้ kill เลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราออกรองเท้าตีเร็วนะครับผม เอ๊ะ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 ปลาหมึกมา ถ้าปลาหมึกมาเรายิงแต่ปลาหมึกไปก่อนเลยนะครับ ปลาหมึกมันไม่มี damage อะดูดิ ผมมีแดงด้วยไง เอาดิ ผมไม่ตี creep หรอก เอาดิ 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 <laughs> มวยได้อีกแล้ว กู assist ตลอดเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์ม blue เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นด้านบนกันนะครับ ได้รองเท้าตีเร็วมาแล้ว สวย ปลาหมึกบอกว่าสวย โอเคเรามาเล่นด้านบนนะครับ ผมว่า skin เนี่ย เอาตรงสลับ skin ผมเนี่ย skin หุ่นยนต์เท่กว่านะ เอาดิ ยิงยิงยิงเราขี้แรงเราขี้แรง ulti ปุ๊บ แต่ ulti ดูใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ skin อื่นๆเนี่ย ulti อันนี้ดูใหญ่ดูกว้างนะครับผม ปลาหมึกจะมาด้านบนไหมปลาหมึกไม่มา ผมเล่นบนต่อได้นะแบบนี้นะครับเฮ้ยเพน เฮ้ยเพนถอยเฉย มาเรามาล่างแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่า Tel'Annas เนี่ย มันเล่นยากเหมือนกันนะเวลาที่แบบไม่มีโลมาช่วยตีนะครับ แต่อย่างน้อย ก็ยังแบบมีแวร์สตันให้ต่อให้5ตัวปลาหมึกบอก <laughs> มาเรามาตีมังกรต่อครับ ได้ป้อมล่างมาแล้วทีนี้เนี่ยผมว่าฝั่งเราอ่ะมีเขาเรียกว่ามีภาษีในด้านเอาป้อมนะครับผม โอ้โหยิง ulti ไม่โดนถ้าโดนนะแวน stun ตามผมตามต่อ ตอนนี้แก๊ง carry เรามาอยู่ด้านบน <laughs> ผมว่าป้อมนี่ยังไงก็ได้อะจริงๆ ได้ป้อมมาแล้ว เฮ้ยตรงกลางโบตรงกลางโบเพื่อนๆปลาหมึกยังไงวะนั่นน่ะปลาหมึกอ่อนปลาหมึกโลบโอ้ยโอ้โห ulti ลาเวลไปไหนวะเอาว่ะผมได้หนึ่ง เอาดิผมได้สองอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเพนแม่งโคตรแรงเลยว่ะ ผมว่าเกมนี้อาจจะต้องออกกันเวทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมออกสลิงสติงได้เดี๋ยวผมออกสร้อยกันเวทเลยดีกว่านะครับ นี่ปลาหมึกบอกว่าไง <laughs> ปลาหมึกมันห้าวอ่ะเพื่อนๆผมไม่อย่างชอบเลย มา เรามาเล่นเลนกลางต่อครับอุ้ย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  โคตรแรงเพื่อนๆ คือตอนเนี้ยผมใส่รูนขี้แรงไง แล้วทีเนี้ย แรงจุง <laughs> ปลาหมึก มันห้าวครับผมเอาแล้วว่ะตรงนี้ ลาสตายครับ คือผมต้องอยู่แนวหลังนะ ต้องให้แบบเอาตรงๆก็คือต้องให้ฉี่ไปตายก่อนเอ้ย เรียบร้อยครับเอาว่ะสู้ได้อยู่นะตอนนี้นะครับอันติไปยังไงจังหวะนี้ อุ้ย โอ้โหเฟอร์เรนมึง อุ้ย โอ้ คือตอนนี้ปัญหาของเราคือ มันไม่มีตัวกันให้ผมยืนเว้ย โอ้โหแล้วก็แบบ ฉีออกโอมิอาร์มมาชิ้นแรกอะ <laughs> ฉีออกโอมิอาร์มแล้วก็แบบออกรองเท้าต้านสถานะ ได้แค่นั้นเหรอของอะฉีอะน้อยมากเลยครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับโอ้โหตาย ฉีแม่งตายอีกแล้วครับ
Ally has been defeated.
ฉีจะออกดาบขี้เพื่อนๆ โอ้โห คือตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะออกกันเวทให้ได้นะครับผมเพราะว่าเพมันล้วงเราตายนะครับ buff แดงอีก5วิ
Might.
แล้วเดี๋ยวพอได้กันเวทปุ๊บผมจะออกเป็นอัพ ของป่าเป็นขั้น3นะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า จะเป็นยังไง เฮ้ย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 ปลาหมึก ปลาหมึกมี warp มี warp ใส่เรา อย่างห้าวเพื่อนๆ เอา ulti ไปกินเป็นนาตาย่า ดูปลาหมึกเอาดิเอาดิดูเหมือนผมตีเบานะแต่พอมันบวกพลังเวทกับกายภาพไปอ่ะมันแรงมากๆนะครับเพื่อนๆ
The cosmic
อ่ะผมได้กันเวทมาแล้วนะครับทีนี้แหละ อุ้ยคีดอกละพันนะทั้งกายภาพทั้งเวทดอกละพันรวมกัน 2,000 นะเมื่อกี้ เอาดิเพนมา เอาดินี่ไงเพนล้วงเราไม่ตายแล้วครับ ยังไงครับจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง เดี๋ยวได้อยู่นะได้อยู่นะ ไม่เดี๋ยวมวยเข้าหลังครับมวยเข้าหลัง ผมจะคิดก่อนครับ มวยเข้าหลังสวยครับยังไงจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะอุ้ยมวยไม่ได้นาตาย่าครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องมีเฟอร์เรเดินมา ว่ะ มันมาเอาฉีแน่ๆครับเพื่อนๆ เอาดีเฟอร์เรนเอาดีนั่นละ600ครับ เฮ้ยสวยครับแวน โอ้โหผม ulti ไม่โดน โอเค เอา ulti สวยมากลาวิว ยิงยิงยิง เรียบร้อยครับ8ตัวว่ะเฮ้ยมาว่ะเพื่อนๆคือตอนแรกเนี่ยเอาตรงผมคิดว่าแบบมันแพ้แล้วเว้ย
All the time in the world.
เดี๋ยวนะเกมนี้ผมว่าผมอาจจะออกเป็นเฟเนต2ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะ ออกมุลาหรือเฟเนตดี เฟเนตไปเลยไหม ฉีตายไหมน่ะ โอ้ยเกือบตายเอาดิยิงไอ้โหไม่ตายว่ะ มาเราได้ป้อมล่างมาแล้วนะครับเฟอร์เรนกล้าเข้าหรือเปล่า คือตอนนี้ผมยิงแรงมากนะครับผม มาเราว่าเราบวกได้นะตอนนี้คือตอนนี้ผมคิดว่าผมอะ แรงมากๆนะครับเอาว่ะปลาหมึก ulti ยังไงปลาหมึกยิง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 คุณนิด สู้มันเพื่อน เฟอร์เรนไหลว่ะหุ้ยฝั่งเราตาย2ครับ ผมต้องเดินอ้อมก่อน save ก่อนครับ save ก่อน ลาวิวกดเกิดมา เดี๋ยวนะตอนนี้ผมว่าผมไปเล่นด้านบนได้นะ เฮ้ยตรงกลางเฟอร์เรนเข้าครับ รอจังหวะดีกว่า ออกเฟเนตทูไปเลยเนาะ
Cosmic winds guide
สวยเพนมา ไม่โดน เอาว่ะลาวิวได้เฟอร์เรนเฉยว่ะแต่ลาวิวก็ตายเอ้ามาดิปลาหมึก
An ally has been defeated.
ปลาหมึกไม่มี ulti นี่หว่าเอาดิ เอาดิเอาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยผมคิดว่าแบบฝั่งตรงข้ามมันคงคิดว่าแบบเรา carry สามบอกว่ามันเลยเล่นแปลกๆนะครับ ผมว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ดูแบบมึนๆอ่ะเพื่อนๆแบบเหมือนไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ คงแบบคิดว่าชนะแน่ๆหรือเปล่าวะ โอ้ยผมยิงนี่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับถ้ารวม damage เวทกับกายภาพเพราะว่าเทลมันยิงออกมาเป็น2 damage นะครับผม เวลากดท่าหนึ่งนะครับ
An ally has been defeated.
นั่นไง ฉีแม่งตายตลอด แวน flicker ไปยิงเทลเอ้ยไปยิงนาตาย่าครับ เอ้ยได้อยู่นะแวน
An ally has been defeated.
ulti เอ้ยโดนเฉย ยิงยิงยิงอุ้ย
Your team has destroyed a tower.
มาผมได้เฟเนตทูมาแล้ว จังหวะนี้ เอาคองได้นะผมว่าเรามี carry 3นะครับ damage น่าจะเยอะอยู่นะ ผมว่ามันเล่นง่ายเฉยเลยว่ะ <laughs> คือตอนแรกนึกว่าแบบไม่มี roam จะแบบ โดนเวทป่าพังยับเยินนะครับ ประเด็นคือไอ้ปลาหมึกมันสดด้วยแหละตอนแรกอ่ะผมว่า มา เฮ้ยแวนไม่เอาแวน
Has been defeated.
ปลาหมึกไล่ว่ะปลาหมึกไล่ว่ะมี warp อีก ยืน warp เฉยพุนนิดไปดิ เอาดิเอาดิสวยจัดยิงยิงยิง
Ultimate.
ยิงยิงผมมีเฟนเนทูเอามันไล่เลยครับไล่เลยเพนมา เข้ายากก่อน ยิงดิยิงดิยิงดิโอ้โห1,800ยิงนาตาย่าโอ้โหเฮ้ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยว มาผมหาไอเอลสูนะ
Double kill.
มันอยู่แถวนี้ผมวะ
Triple
triple kill นะครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมยิงฟรีมากเลยอะ โอเคมาตอนนี้เราของ full มากๆแล้วนะเพื่อนๆจบได้นี่หว่า มันเหลือแค่ เอลสูตัวเดียว
Your team has destroyed a tower.
มาตีบ้านตีบ้านเพื่อนโอ้คีบมาอีกตีบ้านตีบ้านตีบ้าน เฟอร์เลนมาเอาดิเอาดิเอาดิสู้ว่ะเราสู้เราสู้เรากดท่าหนึ่งสู้ยิงยิงมีแช่แข็ง เฮ้ย เฟอร์เลนมึงเพิ่งกดแช่แข็งเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย <laughs> เกมผ่านไป15 นาทีเฟอร์เลนเพิ่งกดแช่แข็งเพื่อนๆโอ้ของจริงว่ะ โอ้ตอนนี้ผมตีมังกรแรงมากนะ เอาเฟอร์เรนนึกว่าจะมาฆ่าเรา เอาเดินกลับเฉยเอาว่ะจังหวะนี้เพน เอ้ยได้ว่ะผมยิง ไหลหมดไหลหมด <laughs> ไม่มันชิบหายเพื่อนๆ เฮ้ย ulti ลาวิวไม่โดน โอ้โห คือตอนเนี้ยผมยิงแรงมากๆนะครับ ความจริงอยากออกมุลานะแต่แบบว่าช่องมันเต็มแล้วอะ ยิงยิง ดีนะครับที่ผมออกไอ้ Maiden of Troy มา น่าจะจบเกมนะครับ ยิงไปหนึ่ง ulti นี่ไงเอาเด้ โอ้โหก็ มันเป็นแมตช์ที่ผมไม่ได้คาดไว้นะว่าผมจะชนะนะครับเพราะว่า ตอนเห็นฮีโร่เลิกตัวเนี่ยก็คิดว่าแพ้แล้วนะครับผม <laughs> ก็ แน่นอนครับว่าเรา MVP นะครับ ฆ่าไป17ตัวเพื่อนๆสกอร์ 14.1 คือทีมเราอะ สกอร์เท่าฝั่งเขาเลยนะ ทำได้ไป 42 นะครับก็อันนี้ถือว่าเป็น set item นะครับผมมารีวิว skin Tel'Annas ในแบบ jungle แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย